ยังเลยครับผมยังเลยครับ ไป ไป พี่พี่ใส่สมุนเหลือง เพิ่นว่าจังไหนเส้นแนวไหน เราก็ยังลูกขวัญ
อันนี้ลองหรือยังคะเข็มขัดลองเบิ่งลองเบิ่งค่ะ
เช็คเช็ค ยางมายางมายางมาเออ
ใช่เหรอ นี่เนี่ย
มีรถมีรถกระบะ ซึ่งชุดแรก คราวที่แล้วจะเสร็จประมาณเก้าโมง เราพาท่านไป แวะจุดพักที่ ปรากฏว่า เดินช้อปปิ้งกัน เลยทำให้มาถึงยโสธรช้า เพื่ออำเภอช่วยกันดูแล นะครับระบบการสื่อสารก็ระมัดระวังระหว่างการเดินทางหนึ่งเป็นระเบียบ ผู้โดยสารที่เขาอยู่รถคันข้างๆเขาจะเห็นเราเขาก็ นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนของเรา อย่าขึ้นรถผิดคัน นะครับ มี ระวังนะครับเช็คชื่อกันให้ดีๆนะครับเช็คชื่อกันให้ดีๆคนหายเพราะฉะนั้นความเรียบร้อยขึ้นอยู่กับ พี่น้องท่านดีมากนะครับแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับและช่วยกันเดี๋ยวแยกย้ายไปตรวจสอบความเรียบร้อยบนรถอำเภอเลิงนกทานายอำเภอป่าติ้วนะครับพาคณะไปเพราะฉะนั้น ถึงตัวท่านด้วยนะครับแล้วก็